โอ้โห ตูนี่อยู่เกาะลิงเลยนะเนี่ย ต้องขี่เรือไปตีบอสหน่อยแล้ว ห้าร้อยปีต่อมากว่ากูจะถึง เดี๋ยวทุกคนลองดูเมื่อกี้ตอนที่ผมกระโดดออกมาจากเรือ มันเหมือนกับว่าผมใช้ skill ใส่ใครไม่รู้แบบตึ๊ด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 ผมก็งง เนี่ยเห็นไหม กูนี่อย่างชอบเลยโคตรงง ตูก็มาตีบอสตามเคย แต่ก่อนจะตีบอสต้องทำภารกิจกัน ไอ้แก่ตูมึงนึกว่ามึงโหดหรือไงว่ากูจะฆ่ามึง แตกไปดิไอ้แก่ตู แถมโบนัสเสริมให้กูด้วยแม่งแทงไข่กู ทุกคนต่อจากนี้ไม่ต้องไปประท้วงลุงตู่แล้วนะ ผมฆ่ามันไปแล้วไม่ต้องสนเหี้ยอะไรมาเลย และตูก็มาตีบอสอีกตามเคยที่คุกอิมเพลดาว แล้วกูก็ถึงจนได้ และนี่ก็คือครั้งที่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่กูฆ่ามัน และดาบแม่งก็ไม่ drop ให้ จะงกอะไรขนาดนั้นแค่ดาบเนี่ย และกูก็มาฆ่าไอ้แก่ตูอีกตามเคย แล้วมันก็ตายให้กูแม่งมากัดเท้าให้กูด้วย และนี่ก็คือครั้งที่หกล้านหกแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้งที่กูฆ่ามันได้ และพระคุงมันก็ไม่ drop ให้กู แม่ง ผมจะสุ่มผลแล้วเลขที่ออกก็คือ อ้าว ตังค์ไม่พอ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมไปหาตังค์ก่อน ผมจะสุ่มผลแล้วนะครับทุกคน เลขที่ออกก็คือ เลขที่ออกก็คือ เออเจอ ได้ผลอะไรวะเนี่ย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวดูก่อน เออผลช็อปช็อปหรือไม่ใช่ผลช็อปช็อปนี่หว่า พันผล <gasps> บอมบอมผลกากที่สุดในเกมกูนี่โชคร้ายจริงๆ และก็ตามเคยถ้าผมสุ่มผลได้ผลกาก ผมก็จะเอาไปทิ้งลงน้ำ ไปเกิดเป็นเจ้าทะเลนะอีหนู ชาติหน้าขอให้เกิดเป็นเจ้าทะเลแล้วมาตบกับกูสัก ขอโทษนะทุกคนที่ผมไม่ได้อัดคลิป ไอ้เหี้ยนี่มันตามผมมาตั้งแต่ตอนที่ผมขี่เรือมาก่อนนี้แล้ว มันตามผมมา มันจะมาสอยผมอะ ผมพยายามฆ่ามันอะ ดูนี่มันจะจกกระเจียวผมไปได้นานขนาดแค่ไหน ผมจะฆ่ามันให้มันลงตีนผมเลย ฝีมือมันใช่เล่นนะมีมาคุงโดฟ้าด้วย แม่งคาราเต้มันยังมีอ่ะ แต่ผมก็ไม่เอาให้ไก่มันมาเดกตัวผมหรอก เพราะมันโหดอยู่เลยล่ะ ไปตายซะอีเก๋ดู combo เป็นไงเป็นไร อืมดู combo ไปอืมอืมอืมแต่ไปดิอีเก๋ ได้ยินเสียงผลแสงมาแต่ไกล ใครใช้ผลแสงวะเนี่ย กูเนี่ยงงเลย และตูก็มาทำภารกิจตามเคย ก็ว่านะใครใช้ผลแสง บักบอสนี่นี่เอง มันจะฆ่าบอสตายห่าอยู่แล้ว แต่ดีนะกูฆ่ามันได้ เออเจอเดี๋ยว ไอ้แกตูมันตายไปแล้วนี่หว่า แล้วเมื่อกี้ผมฆ่าใครเนี่ย หน้าไม่เหมือนชิบหายเลย ทาง YouTube ครับ อย่าเพิ่งแบนผมนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำคอนเทนต์เล่นๆนะครับ อันนี้ก็ผมไม่ได้จ่ายนะครับ เป็นการทำคอนเทนต์ เอ้ยเมื่อกี้ตัวเดินผ่านไกลแป๊บๆว่าแล้ว เดินผ่านใครบักห่านี่เอง อืมตบลูกน้องกูเหรอมึงตบลูกน้องกูเหรอ อืมโดนคอมโบไปหน่อยอืม โอ้โห กูรู้นะเขาอยู่แล้วว่ากูต้องตาย กูไม่ใช่ว่ากูฆ่ามันไม่ใช่ว่ามันฆ่ากูตายนะ มอนนี่แหละแม่งจะฆ่ากูตาย ถ้ามอนไม่ตีกูก็ว่ามันฆ่าได้มานานแล้ว ซึ่งกูก็รู้นะว่าไก่กูต้องตายกูก็ไปตายให้ไอ้กากกี่ไอ้ลูกลุงตู่นั่นน่ะ ตอนนี้แม่งกูบ้าคลั่งแล้วแม่งอยากจะฆ่าคนอย่างเดียวเลยแม่งชีวิตมันมีแต่จะฆ่าเอาค่าหัวเนี่ย เอาค่าหัวมาเอาหัวแม่งได้ค่าหัวมาหมื่นหนึ่ง ก็ดีเลย ตบอย่างเดียวไล่ตบอย่างเดียวไม่สนอะไรแล้ว คือตอนนี้แบบ โรคจิตแล้วเนี่ยไล่ตบอย่างเดียวเลยไม่สนเหี้ยอะไรแล้วเห็นใครหน้าไหนก็ไม่สนไว้ตูดมึงแล้วกูจกกระเจียวมึงอย่างเดียว แม่งกูบอกว่า พี พี แม่งไอหานี่แม่งให้ของขวัญกูมาเฉยเลย กูนี่อย่างงง โอ้โหด้วยความที่พี่เป็นคนดีนะครับก็จะเอาผลควันไปแจกไก่สักหน่อยเมื่อกี้เห็นไก่แล้วไปแจกดีกว่า ผมจะเอาผลไปให้มันแล้วโอ้โหมันรีบหนีผมเลยมันสับตีนแตกเลยมันคิดว่าผมจะไปฆ่ามันอ่ะดูดิมันใส่เกียร์หมาสับตีนแตกเลยมันคิดว่าผมจะฆ่ามันโอ้โห แม่ง กูจะเอาผลมาให้มึง อ่ะเอาไปให้ผลเอ้ยคนนี้ไม่ใช่คนนี้โหดคนนี้โหดอ้ามีคนตีกูกูจะตายกูจะตาย อ้ายสตันไปดิอืมแตกไปดิอืมอุ้ยโว้ย พ้นยังไม่ทันได้ให้เลยแก ไปไปตีบอสต่อ โอ้โหส่องดูที่ค่าหัวตัวเองเท่าไหร่ สองแสนโอ้โหยังไม่สามแสนเลยสองแสนเท่าเดิมเพิ่มมานิดเดียว เพิ่มเติมคือเพิ่มมานิดเดียวคิดดูโอ้โห โอ้โหมาถึงบอสหายเซฟเลยเหลือแค่โดฟา แล้วแม่งมีคนกำลังตีอยู่ด้วยไอคนนี้แม่งเก็บเรียบเลย ไปช่วยเด็กกระโปรงข้าหน่อยละกันติชติช ห้าร้อยปีผ่านไปอีแกตู และอีแกโดฟามันก็ตายไปจากโลกนี้และนี่ก็คือครั้งที่หกล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบห้าที่กูฆ่ามันและพระคุณมันก็ไม่ดรอปให้กูอีกแล้ว แม่ง เห็นคนหน้าตบกูเปิด พี พี รอเลยเพราะกูไม่กลัวใครอยู่แล้วใครหน้าไหนกู combo ใส่หมดอะเอออืมอืมโดน combo กูโดนมันโจมตีกลับสองทีเท่านั้นแหละ กูตาย ผมแม่งเดินผ่านเกาะลิงมาสักแป๊บอยากหาคน วี พี แม่งหาไม่เจอก็เลยมาคุยกับไอ้บอสลิงซะหน่อยเอ้ยหาคน วี พี ให้กูหน่อยดิแม่งมันตบกูยับเลยเอ้ยกูไม่อยากคุยกับมึงไอ้แกไอ้แกไอ้แกจี แม่งมา combo ใส่ผมด้วยนะอึชอึชผมหัวร้อนอืมไม่คุยกับกูมึงก็ไม่คุย แล้วมึงไปตายกับเจ้าทะเลซะไอ้เก๋ และผมก็เดินมาเจอไอ้แก่เวลตันผมก็เลยแบบ หืม combo ใส่มันแม่ง แต่ combo ผิดไปกดผลฟ้าแทน กูตาย